ครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวท่อของ hobby me นะครับ ซึ่งผมก็ได้ใช้ของเขามาร่วม 3 ปีและระยะทางประมาณเกือบ 30,000 โลแล้ว ก็จะเห็นว่าสีของท่อนี้เริ่มไปแล้วครับ แล้วก็เสียงมันก็เริ่มเพี้ยนแล้ว เนื่องจากใยแก้วน่าจะพ่องหรืออาจจะขาดไปแล้วนะฮะ เสียงมันก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ซึ่งทางร้านเนี่ยนะครับได้เคลมไว้ว่าท่อของเขาเนี่ยนะครับรับประกันตลอดชีพนะฮะ อันนี้ผมตัดภาพนี่ผมวิ่งมาถึงร้านแล้วนะฮะ พอมาถึงร้านปุ๊บน้องเขาก็เอาน้ำฉีดท่อเพื่อลดความร้อนนะครับ เพื่อจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะฮะ ซึ่งการที่ผมมาทำครั้งนี้นะฮะ ก็คือมีการเปลี่ยนใยแก้วนะครับ แล้วก็พ่นสีท่อเก็บรายละเอียดด้วยนะฮะ อันนี้คือมาใส่แล้วนะฮะผมไปทำใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ ที่เห็นเสร็จแบบนี้คือใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนะฮะ แล้วการประกันของเขามันคือดีจริงๆครับ ผมไม่เสียเงินสักบาทต่อการประกันของเขาเลยนะฮะ ผมมาใช้บริการใช้เคลมของเขาหลายครั้งแล้วฮะ ไม่ว่าจะเป็นเก็บสีหรืออะไรก็ตามเนี่ย 3-4 ครั้งแล้วนะฮะ ซึ่งมันนานนะครับกว่าสีมันจะลอกนะฮะ และผมใช้รถจริงจังด้วยผมเน้นเที่ยวออกต่างจังหวัดก็คือบิดรอบสูงนะฮะ ระยะยาวๆท่อมันก็จะร้อนมากสีมันก็จะเป็นด่างอย่างนั้นได้นะฮะ ซึ่งเป็นอันเข้าใจกัน คือที่จะชมคือมันแบบมันฟรีจริงๆอ่ะนะฮะ อยากแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาท่อผ่าอยู่นะครับ ผมแนะนำที่นี่เลยนะครับ hobby me ถึงราคาอาจจะสูงกว่าที่อื่นนะฮะ แต่เชื่อเถอะครับว่าคุณใช้ของเขาแล้วเนี่ย คุณจะไม่เสียเงินอะไรอีกเลยนะฮะ ในการเคลมครั้งต่อๆไป ซึ่งมันคุ้มมากกับเงินที่เสียไปก้อนแรกนะฮะ ผมรู้สึกว่าผมไม่เสียดายเงินเลยที่ได้ใช้ท่อของยี่ห้อนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นรีวิวจากประสบการณ์จริงนะฮะ ระยะเวลาประมาณ 3 ปีนะฮะ ที่ผมได้ใช้ของเขามา แล้วก็นำเอากลับไปให้เขาทำบิวกลับมาให้ผมใหม่ โดยผมไม่ต้องเสียเงินสักบาท สุดยอดเลยครับร้านนี้เชียร์ครับ โอเค ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ